เขาเอิ้นฮวกเขียดอิหยังวะ ฮวกเขียดอีเดืองบ่
อีลา
แมงที่ได้บินไปมันนะ ต้องซ่าออก โอ้ แมงข้าวสารไปบ่ได้เนาะ ไปบ่ได้
ปก ปก ปก
โอ้ ปก ปก บัดนี้ เออ เยี่ยม
ไปมาแล้ว
พอแล้วบ่ เขาก็สิปรุงก่อน ย่านเด็กน้อยเขาอยากกินข้าว ยังสิโทษ
นี่มันดีๆ มีตาย ดีในสิดี
สบายดีตอนแลงๆ อีกแล้วพี่น้อง เบิดสู่ทุกคนเลยเด้อ มื้อนี้กาแม่สิได้ก็สิพาพี่พาน้องไปสอนลูกเขียดพี่น้องเอ้ย มีกระต่านี่ก็มีแยงสอน ไปก็บ่ได้ไปผู้เดียวเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปกับคู่หูแม่สิได้แน่พี่น้อง กับทีมงานของแม่สิได้เองพี่น้อง คือว่าพ่อสิไลเพิ่นได้ลงมาแต่ภูแล้วนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าส่วนบ่าวสิได้ก็เอาน้องแต่เฮิรนคือเก่าคือเดิมพี่น้อง แม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ FC ทุกท่านเนาะ ติดตามรับชมแม่สิได้ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทย ว่าอยู่ต่างประเทศ แม่สิได้ก็ขอขอบคุณหลายๆ หากแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สิได้แหน่เด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง ไปพี่น้อง ว่าสิได้บ่ลูกเขียดมื้อนี้ปะ เพิ่นแน่ ป้าถูกเพิ่นเฮาก็ลงมาแต่ป่าพี่น้อง ไปหากินแต่ป่า สบายดีลูกคำไพ
สบายดีป้าลุง
โธ่ อันนั้นก็ทีมของแม่สิไล คือว่าหลานของแม่สิไลเอง เพิ่นมักไปนำพี่น้อง มักหากิน ไป พากันไปหากินมานี่ ก็ไกลเติบเลยพี่น้อง พูนพี่น้องเอ้ย สีอากาศสีหนาวๆ เลยจักหน่อยพี่น้อง หรือว่าเห็ดบดออกบ่พี่น้อง อากาศมันหนาวนี่ หากผาได้เห็ดบดก็มีแหละพี่น้องเอ้ย แต่ได้ยินข่าวว่าเขาว่าเห็ดบดออก มื้ออื่นแหละแม่สิไลสิไปหาเห็ดบด ส่วนบ่าวไพเพิ่นก็เอาไปนำพี่น้อง ไปนอนอยู่เถียงไฮ่พุ้น พอสิไลเพิ่นลงมาแต่ภูนะ ก็เลยได้ขี่รถไถไปนั่นนะ คันเพิ่นบ่อยู่ก็บ่ได้ไปพี่น้อง ตอนนี้ข้อยก็มาฮอดหนองแล้ว สิมาสอนเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนาะ สอนเบิ่งก่อน อากาศก็เย็นเลยนี่ โอ้ย ลงน้ำซ้ำ เพราะว่าแยงข้อยเอามานั่น มันฟูพี่น้องเอ้ย สอนบ่ได้ ต้องเอาแยงแบบนั้นสอน มันจั่งสิได้ทั้งเหนียวทั้งลูกเขียด ไปเบิ่งบ้านเหนียวมา มันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ทางบ้านข้อยสิเอิ้นแมงนางงำเด้อ ทางผู้ไทยเขาเอิ้นว่าเอิ้นเหนียวหั่นนะ หากเขาเจ้าก็มาสอนคือกัน สอนลูกเขียดก่อนพี่น้องเอ้ย ป้า คือแมงก็ใหญ่อยู่ดี โอ้ เออ หนัก หนัก กล้วยเขานี่เนาะ โอ้ ยาว ยาวยาว เข้า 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 โอ้ย โอ้โห โอ้โห ปาจิต โอ้โห โอ้โหโอ้โห เก็บเก็บเก็บนี่ จับจับจับมันสี มาฮ่าฮ่า
นะ
โอ้ยเจ้ากะ
โอ้ก่อน
บาทหนึ่งบาทหนึ่ง
ลงก่อนลงก่อน
โอ้อันนี้ก็แมงนางงำก็มีเนาะ อันนี้สิคือแมงนางงำเด้พี่น้องเลย อันนี้เนาะ คือแมงนางงำพี่น้องนี่ นี่แมงนางงำ ทั้งผู้ไทยเขาเจ้าเอิ้นแมวเด้ เก็บเก็บเก็บ
ลงก่อนพูดก่อน
เดี๋ยวมันคู่แล้วก็เอาหินออก เดี๋ยวเขาจะไปเรียกมันดู โอ้ วัด เหนียวก็มี งามไปหนักเนาะ หนักอะไรอยู่ แม่นบ่แห้งนี่บ่ได้กินเด้ลูกเขียดนี่เด้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหัวคุบหัวฟาดละ
ที่นี่
เท่ทิพเท่ชาติ
แก้ดึงเก่งไหม
แก้บ่ แก้ยังหนังเลยเว้ย เฮ้ยไปนี่ได้ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห โอ้โห ปาจิต โอ้โห โอ้โหโอ้โห เก็บเก็บเก็บนี่ จับจับจับมันสี มาฮ่าฮ่า
นะ
โอ้ยเจ้ากะ
โอ้ก่อน
บาทหนึ่งบาทหนึ่ง
ลงก่อนลงก่อน
โอ้อันนี้ก็แมงนางงำก็มีเนาะ อันนี้สิคือแมงนางงำเด้พี่น้องเลย อันนี้เนาะ คือแมงนางงำพี่น้องนี่ นี่แมงนางงำ ทั้งผู้ไทยเขาเจ้าเอิ้นแมวเด้ เก็บเก็บเก็บ
ลงก่อนพูดก่อน
เดี๋ยวมันคู่แล้วก็เอาหินออก เดี๋ยวเขาจะไปเรียกมันดู โอ้ วัด เหนียวก็มี งามไปหนักเนาะ หนักอะไรอยู่ แม่นบ่แห้งนี่บ่ได้กินเด้ลูกเขียดนี่เด้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหัวคุบหัวฟาดละ เท่ชิบเท่ชา
แก้ดึงเก่งไหม
แก้บ่ แก้จังงังเลยเว้ย เฮ้ยไปนี่ได้ เฮ้เฮ้เฮ้ อ่า โก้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  อีละอีเด้อพี่น้องเอ้ย อายุอายา ขี้เหงื่อก็มีเมิด เก็บขี้เหงื่อออกก่อนเฮ้ย ใส่มาอีก มามากระตา
จับเลยจับแยงนี่
โอ้แมงข้าวสารไปบ่ได้เนาะไปบ่ได้
ปกปกปก
โอ้ปกปกบัดนี้เออเยี่ยม เออ ยอดเท่านี้ ไปเก็บเนาะ โก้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  โก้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  อีละอีเด้อพี่น้องเอ้ย อายุอายา ขี้เหงื่อก็มีเมิด เก็บขี้เหงื่อออกก่อนเฮ้ย ใส่มาอีก เก็บเขียดนี่ อะไร เอาลูกเขียดมาเก็บเอา โอ้ก็บ่ลงลึกมันบ่ได้เด้อ เออเฮาต้องลงลึกมันสิลงลึกเด้ ลูกเขียดมันต้องลงลึกแล้ว มีแต่แมงนางงำหรือว่าเอิ้นว่ากระเหนียวนั่นแหละพี่น้อง เหนียวคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยเจ้าผู้โพ แต่แม่นี่เหนียวนี่ เสกเขาแกงบ่เหนียวบ่ แกงกินบ่เหนียวนี่ เออ ทางนี้เพิ่นเอิ้นเหนียวเนาะ ทางคอยเอิ้นแมงนางงำ โอเค หลายๆ ตุเนาะ โอ้ซ้ำข่อยมาสุดก่อนเลยนี่ เหนียว โอ้โห อ๋อตกนักอะไร มาโคยเลยดิ ว่าจะได้กินลูกเขียดนี่ บ่แม่นง่าย โอ้ไม่ทั้งเก่าตู้กล้องนะฮะ โอ้ เอ้ย โอ้แล้วก็จะกินลูกเขียด โอ้โห เงี้ยเงาเงี้ยเงา เอาไว้เอาไว้ไปแล้วไปแล้ว เอ้ย ค่อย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  อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเธออยู่ได้ ดึงกับพ่อคนเด้ ໂກໂກໂກ ເຝົ້າກ່ອນ ເຝົ້າ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ໂອ້ໂຫ ຈັບ ຈັບດີ ເອົາຂີ້ເຫຍື້ອອອກ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍລະ ຈະເມື່ອຍກ່ອນ. ໂອ້ຍ ຖືກຊ່ຳນີ້ກໍເພາະວ່າຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ເອີ ສາວເອົາຂຶ້ນເທິງໂລດ ບັດເວລາເຮົາສວນມະນາ ສະບາຍ. ແຕ່ລູກຂຽດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ຫັ້ນແມງເຂົ້າສານ ເອົາໆ ມັນຊິໄປແລ້ວບັດນີ້. ເອົາໆ ເຈົ້າຊິເຮັດຈັ່ງໃດ? ເພິ່ນລ້າງຢູ່ ລ້າງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ລູກຂຽດເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ຈະແມ່ນ ຂ້ອຍກໍຂຽວໂຊນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຄືບໍ່ເບົາໄຟຢູ່ນຳອ້າຍເພິ່ນມື້ນີ້ ຢູ່ນຳຄືມື້ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫາກເພິ່ນກໍສຳບາຍຢູ່ແຫຼະ. ປາຕິໂຕ ປາ ເພິ່ນກໍຢ່າງຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ. ໂອ້ຍ ແມງລາຢູ່ໃສ? ຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ແມງລາຕົກຕຶມ. ເມື່ອຍເດ້. ເອົາລະ ເອີ ອໍ ຕົກ ເມື່ອຍ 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 ເມື່ອຍ. ໂອ້ຍ ມາລັດ ລັດ ລັດ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ. ເກັບ ເກັບແມງອັນ ເກັບແມງນາງງຳນີ້ ແມງນາງງຳ.
ເກັບ ເກັບ
ເອົາ ເຮັດຫຍັງ ໄດ້ຂຽດ. ໂອ້ ເກັບເອົາ ເກັບເອົາ ເກັບເອົາແມງອັນນີ້ນະ ນີ້ ແມງອັນນີ້ຫຼາຍເນາະ. ເກັບ ເກັບ ເກັບ
ແມງບໍ່ນຳ.
ໂອ້ຍ ເມື່ອຍເດ້.
ນີ້ ນີ້ແມງອັນນີ້.
ເອີ ເອົານະ ເອີ ອັນນັ້ນແຫຼະແຊບ ໄດ້
ເອົາໝົດ ເອົາໝົດອັນນີ້
ເອົາໝົດ. ນີ້ເຂົາເກັບເອົາແຕ່ນິ້ວນີ້ ນິ້ວກໍຫຼາຍຄືນິ້ວເດ້.
ຕຸ້ຍ ອັນນີ້ໃສ່. ເຮີ້ຍ ປາດຸກ ປາດຸກ
ປາດຸກ ປາດຸກ ມີປາດຸກອີກບໍ່?
ປາດຸກນອນ
ເອີ ເຈົ້າຊິເວົ້າປາດຸກຈັ່ງໃດ? ໂອ້ຍ ບ່າວຄຳພອງກໍຕະຫຼົກ ອັນນີ້ບ່າວຄຳໄພເພິ່ນ.
ນີ້ ນີ້ຄືດຽວປາດຸກ.
ໂອ້ ມີສາ
ລູກຄ້າ ມັນຄືປາດຸກ.
ເກັບ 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 ນີ້ແມງອັນນີ້ ແມງອັນກິນແຊບ.
ນ້ອງກິນກໍແມ່ນ ນ້ອງຄືປາດຸກ ປາດຸກ ປາບໍ່ແມ່ນີ້ກະ.
ສ່ວນມາຊິໄລ່ເພິ່ນໂທມາກະທັນໃຫ້ ເພິ່ນໂທມາຖາມເບິ່ງແມ່ວ່າຮອດໃສໄດ໋. ໂອ້ຍ ຍັງສວນມະຂຽດຢູ່.
ก็ได้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย แม่สิไลก็เห็นมันได้หลายก็เลยชวนพ่อสิไลชวนอีบ่ เพิ่นว่าบ่ มันค่ำแล้วพี่น้อง มันค่ำแล้วนะ ก็เลยสิพากันขึ้นบัดนี้นะ มาเบิ่งว่าลูกเขียดของแม่สิไลว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ ข้อยก็สิพาเอาเมือแล้ว พี่น้อง เคิ่งกะตาบักกะใหญ่มัน มาหาก็ต้องได้กินพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังก็ต้องไปหาพี่น้อง คือแม่สิไลอยากกินลูกเขียดก็ต้องมาสอนลูกเขียดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ เป็นตาสงเส แม่สิไลกะเมือก็สิอ่อมใส่ผักสาวนางเลิศเพิ่นพี่น้อง เป็นหยังจังเอิ้นให้เกียรติเพิ่นแน่ ผักนางเลิศพี่น้อง กะสิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย เมือพบกันที่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ตะเว็นมันก็เริ่มค่ำแน่พู้น เพื่อเมือหาเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก เพื่อเมือตักน้ำตักในพี่น้องเอ้ย หม้อข้าวแลงง่ายเนาะ เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นละ เมือก่อนบัดนี้ สงสัยเห็ดบดออก อากาศหนาวละ ตอนนี้กะแม่สิไลมาเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย แม่สิไลกะสิไปหาปันลูกเขียดเฮอหลานผู้เพิ่นไปนำหั้นนะเนาะ ไปปันไปนำเพิ่นเว้า แกงแล้วจังสิแบ่งให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิเลือกเอาเบิ่งนี่ก่อน สบายดีป้าลุงนี่ล่ะ
สบายดีป้าลุง
เพิ่นเอาน้องแต่เฮือนพี้ พากันนอน น้องเพิ่นทันตื่นพี่น้อง ข้อยก็มาแต่สอนลูกเขียด เพราะว่านอนอยู่พี้ เฮือนไผพี้พี่น้องเอ้ย ส่วนอ้ายเพิ่นก็กวยอยู่ แต่ว่าเพิ่นสินอนเหิงพี่น้อง เพิ่นบ่งอแงปานใด คันเพิ่นได้กินนมแล้วเพิ่นสินอน ข้อยก็เลยบีบนมเมี้ยนหั้นนะ นอนทันได้ตื่น ข้อยก็สิไปหาอาบน้ำ แล้วสิไปตักน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำกินบ่มีนั่นนะ มาได้แต่สอนลูกเขียด แม่สิไลก็สิไปตักน้ำอยู่พู้นพี่น้องเอ้ย น้ำส้างโกน ไปตักน้ำก่อน บัดนี้จึงมาเลือกลูกเขียดหั้นนะ นี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข้อยก็ได้มาฮอดน้ำส้างโกนแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิได้ตักก่อน ลงแล้วพี่น้องเอ้ย มันแดดแล้วมันก็ลง ลง น้ำส้างนี่พอแห้งฮอดยามแล้งมันก็แห้งลงจนฮอดพุ้นนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาแต่สอนลูกเขียดก็เลยบ่มีน้ำกินหั้นนะ แม่สิไลก็เลยมาตักน้ำ ส่วนพ่อสิไลเพิ่นก็จักตอกพี่น้องเอ้ย ปันทางกันเฮ็ดจังสิได้กิน จักสิเฮ็ดจังไดเนาะ คันบ่ปันกันเฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ครอบครัวแม่สิไลพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง อยากได้คือหมู่อยู่ หากมันบ่ได้ จักสิเฮ็ดจังได เฮาก็คอยหาไปนี่ล่ะ กับแม่สิไลได้ลูก อ้ายมาสี่คนนี่ โอ้ย เพื่อสิใหญ่พี่น้องเอ้ย อดเอาจักหน่อยก็เยอะละ โอ้ย ตักก็บ่ได้กิน ตะเว็นก็เริ่มค่ำละ ไวอีหลีตะเว็นกะ
ແກງດີແບບ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ມັນແກງດີແລ້ວໄດ໋ ຄັນກໍໄດ້ນະ ບ່ອນນັ້ນນະ ຢູ່ເຮົາວ່າຄັນໆ ແລ້ວກໍຄືໄຕ່ແງມໆ ງຸບ
ກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຕັກນ້ຳນະ. ສ່ວນພໍ່ຊິໄດ້ເພິ່ນກໍຊິຕັກຕອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເລີ່ມຈະກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວນະ. ນະ ກໍກິນນ້ຳເປັບຊີ ເຢຍຊື້ເທົ່າໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຄຳພ້ອງເພິ່ນ. ແມ່ຊິໄດ້ກະຊິໄປເກັບຜັກກຳພູກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຊິມາເດີ. ພີ່ນ້ອງ ຜັກກຳພູງາມງາມພັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜັກອີນາງເດີນນະ ສຽງລົດເຂົາເຈົ້າມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ນາ ຕາເວັນມັນເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວນະ ເອີ້ນໄກ່ເອີ້ນກາແລ້ວ ເພາະວ່າຄືແມ່ຊິໄດ້ເວົ້າ ເຮືອນໄກເຮືອນຄຽງ ພຸ້ນຄຳໄພ ເກັບພຸ້ນ. ສ່ວນບ່າວຄຳໄພເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍແມ່ເກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກັນນີ້ແຫຼະເນາະ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ. ລູກກໍຕ້ອງຊ່ອຍແມ່ ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາຈະເປັນຄົນຮູ້ຜູ້ດີແມ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປ.3 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍເພິ່ນຮຽນຢູ່ຫ້ອງ ປ.5 ປີໜ້າກໍໄປ ມ.ແລ້ວ. ຊິແກງລູກຂຽດ ແກງລູກຂຽດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ພໍໄດ້ກິນ. ເຂົາເຈົ້າຖາມພີ່ນ້ອງ ເກັບເດີ ຜັກກຳພູ ງາມ ງາມທັງໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜັກກຳພູ. ໂອ້ຍ ກິນກັບແມ່ເປ້ງໝູແດງແຊບເດ້ ຜັກກຳພູນີ້. ແນມໄປໃຕ້ກໍເຫັນ ແນມມາເໜືອກໍເຫັນຜັກນີ້ ຕົວໃດກໍງາມ ງາມໄປໝົດ. ໂອ້ ດອກກໍມີເນາະ ຜັກກຳພູນີ້ ດອກມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເຮົາຈະເກັບເອົາຍອດມັນອ່ອນໆ ໄປແກງມັນຈັ່ງແຊບ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ກໍພໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ກໍຊິເມືອຫາລູກ ເມືອຫາເລືອກລູກຂຽດກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ ແມ່ຊິໄດ້ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະວ່າຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ.
ໂອ້ ເສຍດາຍ ເຮີ້ຍ ເທົ່ານັ້ນທີ່ນີ້.
ບ່າວຄຳພອງເພິ່ນຫາເກັບຂຽດ ເພິ່ນເບົາຂຽດໄປບໍ່ໄດ້ ເກັບ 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 ໄວໆ. ນີ້ກະດານພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນມາເລືອກຊ່ອຍ. ພາກັນເລືອກລູກຂຽດກ່ອນ. ສ່ວນບ່າວໄພເພິ່ນກໍກິນເຂົ້າແລ້ວກະດັບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈັບຕີນ
ເຈັບຕີນ. ຈີ້ເຂົ້າຈີ້ຫັ້ນເດ້ ເຂົ້າຈີ້ຢູ່ໃສດະ? ແມ່ງງາມ ເຮົາຕ້ອງເລືອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຄັນເຮົາບໍ່ເລືອກນີ້ ມັນຂີ້ແມງໄມ້ນະ ເຮົາຕ້ອງເລືອກອອກ.
โอ้ สิได้มาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย คือเว้านั่นล่ะ แม่ลูกอ่อนคือแม่สิได้เนาะ มีหางหลาย หางน่ะ หางหลายพี่น้อง คือว่า จะน้อยป้อนเขาผู้นี้ จะน้อยป้อนเขาไอ้ไผเพิ่น ก็ได้จังได๋มาเฮ็ดกินนี่นะ พอสิได้เพิ่นก็คือเว้านั่นแหละ เฮาก็ลงมาแต่ภู เอ้ย
บ่สบาย
บ่สบาย เออ บ่สบายกินยาติ
ไอ้ หืม ไปซื้อยาสิก่อนเลย
โอ้ อยากกินได้เลยยาสิก่อน
ไอ้หมู
หลายคนเลือกพี่น้อง เลือกไว้อยู่ดอก จะเลือก
เออ หลายก็เด้อแม่
แต่สิได้แล้วพี่น้อง โอ้ย ไปอ้อมแล้วบัดนี้ บ่าวคำพองมันเป็นไอเนี่ย อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย กินขนม เฮาเลือกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปอันลวกแล้วบัดนี้ เฮาสิบ่ได้ใส่น้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันเฮาใส่มันสิหลายนะ เอาน้ำมันออกแล้วเฮาก็สิไปตองเอาขี้มันออก สิเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิแกงลูกเขียดเองเพิ่นว่า เพิ่นจะซอยข่อย เอาออกไป เอาขี้มันออกก่อน พดแฮง ดังไฟแฮง
พอบ่
ถอกใส่หม้อ ถอกใส่หม้อ
เอาอีกบ่
ลูกเขียดกับพ่อเพิ่น ซอยกันพี่น้อง
เอาบ่
พอแล้วบ่ งามๆ พี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิไปแกงก่อนบัดนี้ เอาใส่หม้อ ใส่หม้อ โอ้ สิได้เพิ่นก็สิล้างผักกำพู ซอยกันพี่น้อง คนละไม้ละมือ มันจึงแล้วไว
คนแมงดานี่ จำมึงโลด จำมึงมากินเผ็ดนะ แต่ว่าคือ เอาไหม เอาไหม เอ็ดอันนี้ความที่หมุนนะ เอ็ดอันนี้ จับ จับ
อันนั้นก็ผักแม่สิได้ปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้กินนั่นน่ะ แต่คือว่างามงาม
เออ คือว่าไอ้ได้เฉย
ล้างมันสะอาด สะอาดแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิเข้าไปให้พ่อเพิ่นตำแล้วบัดนี้ เพิ่นก็สิตำข้าวเบือกับผักกำพูใส่
เบิดละของคนนะ
เปลี่ยนกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย แน่นี่แหละชีวิตครอบครัวแม่สีไลเนาะ คันเพิ่นขึ้นนอนภูกะแม่สีไลเฮ็ดพี่น้อง ครอบครัวอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ถึงจะบ่มีคือหมู่เนาะ อยู่ธรรมชาติ พากันอยู่กันกินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิต ซ้ำลูกใหญ่ก็สำบายเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิแกะผักเทียมใส่ เพิ่นแกงนี่เพิ่นสิใส่เครื่องครบโลดเด้พี่น้อง แล้วก็ตำผักกำพูลงไปเลย ก็ปรุงโลด ตาพากันเล่นอยู่พี่น้องเอ้ย หน่วยไข่ หั่น หั่น พากันเฮ็ดเล่น แน่นแหละชีวิตพี่น้องเอ้ย หั่น ส่วนบ่าวไพเพิ่นก็นอนแหละพี่น้องเอ้ย อยู่อู่พุ้น จนน้องนำ เสียงรถเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย คนใกล้เฮือนเคียงกันหั่นนะ ข้างกันหั่นนะพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย ใส่หัวจังคือ ผักอีตู่ลง ปรุงเป็นนัว ใส่หลาย ใส่หลาย ใส่น้อย ใส่น้อยพี่น้อง ปลาแดกคุกใหญ่นะ เออ ปลาแดกเฮ็ดเอง แต่ปีนี้สิบ่ได้ปลาแดกพี่น้องเอ้ย บ่ แม่สิได้บ่ได้ไปตึกจะดุง ไปบ่ได้ เพราะว่าบ่าวไฟเพิ่นทันใหญ่พี่น้อง เฮาตึกปลานี่เฮาต้องใช้เวลาเด้
เดี๋ยวนี้ก็ได้
ส่วนบ่าวคำพองกับพากันเล่นอยู่พุ่นพี่น้อง เพิ่นเล่นเพิ่นหัวฮ่า
ท้องเดือมักไหลตานะ
ป้าคือว่าน้องสาวแม่สิได้คือมา คือว่าแม่น้องกิ๊บพี่น้องเอ้ย ส่วนผู้เพิ่นกะเล่นแซวๆอยู่พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย คือเว้านั่นแหละ ซน แม่ข้อยกะ ข้อยทุบเสร็จ แล้วก็ทอดให้เด็กน้อยเขาหั่นน่ะ เด็กน้อยเขาสิมักทอดนั่นพี่น้อง ซ้ำหมอหวกพุด ข้อยก็สิปรุง โอ้ ขายยากเนาะ จะได้แซ่บหลาย แซ่บน้อย แซ่บน้อย พากันเล่นแซวๆ อยู่ สิได้หอมพี่น้องเอ้ย บ่หาข้าว ข้อยก็สิปรุงก่อน ย่านเด็กน้อยเขาอยากกินข้าว ยังสิทอดปลา พอสิได้เพิ่นก็ซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นก็สิปรุงพร้อม คือสิแซ่บดอก ลูกเขียดยำนี่แซ่บเด้พี่น้องเด้ แซ่บ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บเพิ่นว่า ปลาสีวิไลเพิ่นก็สิตำแจ่ว ส่วนพ่อเพิ่นก็ทอดปลาอยู่แต่พุ่นพี่น้องเอ้ย สีมันมืดจักหน่อย โอ้ เพิ่นจะทอดปลา พากันซอยกันเฮ็ดหั้นนะพี่น้อง
ปุ่น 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 นี่
เด็กอยู่นั่น
เด็กลูก มาแม่
ลูกบ่าวกูจะเบ
เอ้ย ตายแล้วโซ่ แม่ มาแม่
นี่ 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 แม่ เดี๋ยวมันก็ต้อง
เพิ่นตำแจ่วจ้ำกับทอดปลานี่
เอ้า มึงจะกินแล้ว
แกงลูกเขียดแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
นี่ นี่ นี่
เปิก เปิก เปิก
นี่ นี่ นี่
เพิ่นจะแบบว่าผักหอมแม่สิได้เฮาก็ปลูกนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิใส่ผักเทียมแทน
เฮ็ด เอ้ย เอ้ย
เอา ส่วนพ่อเพิ่นก็ปลูก ทอดปลา
เปิดเอ็ดชับนะ
มาแม่ มาแม่
คือมันเอ็ดอันนี้ มันเอ็ดอันนี้เนี่ย กูวัดกลิ้งนั่นแหละ
จันเพิ่นก็ตำแจ่วได้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทอดปลาว่าสิเป็นจังได พอสิได้ทอดอยู่พุ้น คน ส่วนพอสิได้เพิ่นกะปรุงเลยพี่น้องเอ้ย สิมาตักแล้วบัดนี้ กรอบแล้ว มาแจ่ว แจ่วเจ้า
ดีๆ มีตาย
ເຜົາກ່ອນ. ເພິ່ນສົງໄສເພິ່ນຢູ່ ເຂົ້າໃນລູກ.
ມາເດີປ້າລຸງກິນເຂົ້າ.
ເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳກັນ. ແກງຂຽດ ແກງລູກຂຽດພີ່ນ້ອງ. ເດີພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ແຊບເນາະ. ນີ້ມັນພໍຊິໄດ້ເພິ່ນ.
ເລືອກມາຂ້າງເລີຍ ເຂົາຊື້ ເຂົາຂາຍ.
ສຸດແລ້ວ. ໃຊ່ບໍ່? ເພິ່ນມາຄຳພ້ອມເລີຍມີຄົນ ເຂົາ ເພິ່ນມາເລີຍນຳ. ແກງຂຽດມັນ
ນີ້ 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 ແມ່ມຶງ
ນຳຖ້າປາໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແມ່ສີໄລກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມແມ່ສີໄລ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ຝັ່ງລາວ ຫຼືຢູ່ຝັ່ງໄທ ບໍ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ແມ່ສີໄລກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊຊ່ອງແມ່ສີໄລແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະມີກຳລັງໃຈໃຫ້ຄລິບຕໍ່ໄປນະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍວ່າສ່ຳນີ້ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.